รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่แค่มอเตอร์ไซค์รถพี่เพิ่งลงมาใหม่ รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่มันไม่เท่าไรพี่เองก็ไม่เข้าใจ เธอสวยทำเอาผมงงถ้าจะไม่ให้หลงนะก็คงไม่ใช่
โย คงไม่ใช่
อยากชวนนะไปเที่ยวบางกงนะมีพ่อแม่ผมให้เธอนั้นไปวะ
ให้เธอนั้นไปว่าโยโย
พี่ผมก็แต่ก็ชอบตลกถ้าต้องการเงินสดก็เดินไปบอกได้
เดินไปบอกได้
จำพี่ไว้หนูคนที่ขยันที่สุดอยู่ที่ไหนก็ลำบาก
ครับ
แล้ว
เนี่ยวันนี้สบายวันหน้ามึงมีตารางงานไหมว่าจะสบายวันไหน กูจะได้คุ้มกับที่คุณเหนื่อย
รู้ใช่ไหมว่าเรามาร้องเพลงบนรถ
เย่ รู้ครับ
มันไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยนะ
ครับ
เอางี้ดีกว่าน้องเขาเป็นแรปเปอร์พี่ผมอยากให้เขาแนะนำตัวแบบแรปเปอร์แล้วผมจะร้องแนะนำตัวแบบลูกทุ่ง
เบิ้ลมึงเอาก่อน
ครับ
สวัสดีครับผมเบิ้ลปทุมราชมีโอกาสมาเจอวู้ดดี้สไปนั่งอยู่ตรงนี้รู้สึกยินดีได้เจอสองคน อันนั้นลูกทุ่งไป
ได้
สวัสดีครับผมสไปซ่าอายุ18ไม่ได้อายุ15
วันนี้เจอกับวู้ดดี้พวกผมแม่โคตรมีความกล้า
เฮ้ยเวลามาแต่งเพลง
แต่วู้ดดี้ทำไมไม่อยากทากันแดดอ๋อเขาอยากกลัวตัวเองเป็นฝ้า
เป็นบ้า
เราเข้าเรื่องเลยดีกว่า
ครับผม
พี่ไม่มีลุยวิตองมีแต่นี่ก่อนโตนะน้องคงน้ำตาน้องก็ต้องช่วยพี่ออกค่าคอนโด
อยู่กับพี่นะมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทนอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทนก็พี่ไม่มีบัลลองแถมค่ารถพี่ส่งไม่ทันกระเป๋าของพี่ดีออกแต่ตัวพี่น่ะไม่มีตังค์อยู่กับพี่นะมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทนอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
โอ้เบิ้ลปทุมราชนี่คือต้องแบรนด์เนมนะ
ใช่ใช่ครับ
เป็นลูกทุ่งที่แบรนด์เนมที่สุด
อืม
ถ้ามีอะไรออกมาใหม่นี่คือเขาต้องกวาดซื้อเลยใช่ไหมเบิ้ล
ซื้อครับอันนี้ก็มาจากอเมริกาบางนาครับ
<laughs> ไปที่ถือว่าเป็นคนสร้างปรากฏการณ์นะเบิ้ลเพราะว่าหลายคนนี่คือไม่มีแรงบันดาลใจไงแต่เดี๋ยวนี้เด็กดูไปแล้วก็แบบเฮ้ยกูจะแบบเป็นแรปเปอร์เป็นนักร้องบ้างอะไรอย่างเงี้ย
จริงครับ ครับ สุดๆนะสำหรับสไปซ์นี่เป็นเด็กที่อายุน้อยคือเป็นแรปเปอร์ตั้งแต่เสียงยังไม่แตกหนุ่มอ่ะจนปัจจุบันเสียงเขาแตกหนุ่มซึ่งมันจะมีข้อเปรียบเทียบตรงที่ว่ากลับไปร้องเพลงเสียงเดิมตัวเองไม่ได้นะถ้าไม่ใช่แบบโน้ตใหม่
ใช่ใช่ครับใช่พี่
แล้วยุคของเขาคือยุคที่เด็กโตไปพร้อมกับเพลงของเขา
ร้องเพลงเก่าทำไงว่าเสียงมันสูงอะ
เออ
เปลี่ยนโน้ต
เปลี่ยนคีย์ครับ
เปลี่ยน
เป็นคีย์เป็น
ใช่ครับลดคีย์ลง
คีย์
คีย์ก็เป็นคีย์
มาอะไรแบบนี้ครับ
ช่วงที่ไม่ได้เจอกันนี่มีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นในชีวิตคุณนะเบิ้ลเนี่ยพี่เจอบ่อยเพราะว่าตอนนี้มาทำรายการร่วมกัน
ครับ
อืม
เฮ้ยคุณได้ดูรายการเบิ้ลเอ็มเปล่า
ดูครับ
เฮ้ยทั้งประเทศต้องดูเลยนะรายการเนี้ย
ชัวร์ครับใช่ครับ
พิธีกรอันดับหนึ่ง
ใช่ครับ
ยืนหนึ่ง
ก็คือรันทุกวงการนะตอนเนี้ย
ชีวิตที่ผ่านมาเป็นไง
ชีวิตที่ผ่านมาของผมช่วงนี้ก็เหงานะครับพี่ช่วงนี้
ทำไมอ่ะมีแฟนยัง
แบบ ไม่มีแฟนนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าก็ทำเพลงอยู่เหมือนเดิมครับพี่วูดดี้ทำเพลงอยู่ตลอดเพราะว่าชอบทำเพลงแล้วก็ทำเพลงอย่างเดียวชีวิตมีแต่ทำเพลงแล้วก็อ๋อมีโอกาสได้ไปเล่นหนังแล้วครับไปกับพี่พจน์อานนท์ครับไปเล่นไวเป้งมา
ใช่ยัง
ยังครับ23 ตุลา
เล่นไปเลย
เล่นเป็นเด็กนักเลงที่อยู่ในสวนพินิจศูนย์พินิจครับ
ถ่ายจบยัง
ถ่ายเสร็จแล้วครับ
เฮ้ยเตรียมตัวไว้เดี๋ยวพี่รถก็จะมีถ่ายซ่อมอยู่แล้ว มึงฟิตหุ่นไม่รอเลยสไปร์เป็นไงบ้างช่วงนี้มีเพลงใหม่หรือยัง
ช่วงนี้มีเพลงใหม่ครับเพิ่งปล่อย EP มาด้วยครับ6เพลง
แต่งเองทุกเพลงไหม
แต่งเพลงเหรอครับ
ผมอยากรู้ว่าแนวแรปเปอร์เขาแต่งเพลงกันยังไง
ผมคิดว่ามันอาจจะดูพูดได้ง่ายเข้าไปในดนตรีแบบมากกว่าอย่างอื่นแบบเหมือนอย่างที่พี่เบิ้ลทำเนี่ยเขาก็ต้องคำร้องทำนองสวยงามอะไรแบบนี้แต่ว่าของพวกผมนี่ก็คืออาจจะเป็นคำพูดที่มันไม่ได้เป็นคำพูดสวยมากอะไรแบบนี้ครับแบบว่าเป็นคำพูดเลยเป็นคำพูดเลยแล้วมันก็มาเรียงเป็นบาร์ต่อกัน
ส่วนใหญ่มันดนตรีมาก่อนหรือว่าเนื้อมาก่อนครับ
โอ้ได้ทั้งสองอย่างเลยพี่แบบว่า มีทั้งฮุกกรดนตรี
เขาวางมาตรฐานไว้เลยไม่ใช่คำหยาบถูกป่ะ ทำไมถึงเข้าทางนี้ทั้งที่แรปเปอร์ทั้งโลกนะ
ครับ
คิดว่าคำหยาบมาแล้วมันได้กระแสนะ
ผมก็อาจจะไม่ได้แรปเปอร์ขนาดนั้นเลยครับทุกวันนี้ผมแบบว่าคิดว่าเด็กเขาฟังเยอะนะครับแบบว่าพ่อแม่เขาพามาเจอผมอะที่คอนเสิร์ตแบบนี้ครับแบบเอ้ยน้องสไปร์ลูกชายชอบมากเลยอะไรแบบนี้ครับถ้าเขาเปิด ฟังคำหยาบเดี๋ยวเขาไม่ให้ลูกเขาฟัง
อ๋อกลัวเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
อันนี้จุดยืนชัดมากนะ
ครับผม
เบิ้ลปทุมราชจุดยืนเป็นไงนะ
จุดยืนก็โอเคครับช่วงนี้ก็พยายาม ไม่เน้นคำหยาบเหมือนกันบางคอนเสิร์ตก็มีนะพี่ก้องแกก็ชอบแรปเปอร์เนาะแกก็แต่งบางคืนอันนี้ก็เคยดู
เฮ้ยผมดู
รู้ไหมว่าพอเวลาผมร้องเพลงตัวเองกับพี่ก้องคนจะร้องตามน้อยเพราะว่ายุคสมัยเนี้ยคนรู้จักเบิ้ลก้องจากชื่อไม่ได้จำเพลงพี่ พอมันร้องเพลงตัวเองมันก็เงียบพอไอ้ก้องแรปเพลงเนี้ยหอคอต่อหอคอต่อร้องตั้งงาน ผมก็บอกพี่ก้องว่าพี่ทำไม่ได้นะแบบนี้จุดยืนผมคือพระเอก ผมอยากไปกับพี่ไม่ได้ถ้าพี่จะอยากพี่อยากคนเดียวเพราะพี่แก่แล้ว
แล้วก้องว่าไง
มันก็บอกโอเคครับเพราะอนาคตผมมันต้องอีกไกลอะพี่ผมเป็นพิธีกรอันดับหนึ่งนักร้องอันดับหนึ่งโปรดิวเซอร์อันดับหนึ่งแล้วก็ดารานักแสดงที่กำลังจะมาแรงในอนาคต ผมไม่อยากจะไปใช้คำหยาบบนเวทีเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบมาตรฐานผมเนี่ยมันสูงๆมันจะลง
เข้าเพลงดีกว่าคิมิโนโตะอะ
ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งเขาทำให้ใจผมไหวไม่รู้อะไรเป็นเพราะอะไรทำไมเป็นงานก็ขอแค่เพียงได้มองฝันถึงเธอทุกวันทุกวันได้หรือเปล่า
เพราะว่าเธอนั้นมาทำให้ใจฉันไหวเธอมาทำให้ใจของฉันมันถึงขั้นรุนแรงอย่างนี้ ให้เธอช่วยหยุด
ขอร้องให้เธอช่วยหยุดความน่ารักที เพราะว่าเธอนั้นมาทำให้ใจฉันไหวเธอมาทำให้ใจของฉันมันถึงขั้นรุนแรงอย่างนี้ขอร้องให้เธอช่วยหยุดขอให้เธอช่วยหยุดความน่ารักที ก็เพราะว่าเธอนั้นมันชิมิโนโตะสวยกับใครที่เจอมาก่อนทำใจมันหวั่นมันไหว เพราะงี้เลยมีแต่คนมาชอบทำให้ใจฉันพังตลอดอย่าไปทำใครใจหวั่นไหวนะเธอก็เพราะว่าเธอนั้นมันคิมิโนโตะสวยกับใครที่เจอมาก่อนทำใจมันหวั่นมันไหว เพราะงี้เลยมีแต่คนมาชอบทำให้ใจฉันพังตลอดอย่าไปทำใครใจหวั่นไหวนะเธอ
และเหตุการณ์ที่ผ่านมาได้เรียนรู้อะไรบ้างจากเมื่อไม่อาทิตย์ที่แล้วที่แถลงข่าวอ่ะ
โอ้ก็ได้เรียนรู้ครับว่าเราเกิดปัญหาอะไรขึ้นเราก็อย่าตกใจ แบบว่าเราก็ทุกปัญหามันมีทางแก้ไขครับเราก็ใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหา
จำพี่ไว้หนู คนที่ขยันที่สุดอยู่ที่ไหนก็ลำบาก
ครับ
แล้ว
จริงเลยพี่เบิ้ลพูดถูกเลยนะ
ไม่แต่สั้นๆก็ดี
ใช่สั้นๆอยู่ที่ไหนก็ลำบาก
ทำไมที่คนที่อะไรนะคนที่อะไรนะ
แล้วคนบอกว่าเหนื่อยวันนี้สบายวันหน้ามึงมีตารางงานไหมว่าจะสบายวันไหน กูจะได้คุ้มกับที่คุณเหนื่อยกูจะได้รู้ว่ากูควรเหนื่อยต่อไหมไง
แต่มันเป็นพฤติกรรมและนิสัยไงใช่ไหมที่ขยันแล้วมันก็มีผลลัพธ์กับชีวิตเฮ้ยเราแค่เราขยันเราก็ภูมิใจในตัวเองนะ
อย่างน้อยเราไม่หยุดพัฒนาตัวเองลูกอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตมันเป็นสิ่งที่ดีนะพี่เชื่ออย่างนี้ว่าถ้าเราเข้ามาแล้วเราแบบเหมือนโรยดอกกุหลาบโดยได้แบบกลีบกุหลาบมันจะเหมือนกับว่าบางทีความสำเร็จอาจจะเป็นต้นเหตุแห่งการล้มเหลวได้ประสบการณ์ไม่ได้สอนให้เราต้องเก่งตลอดเวลาหรอก
ขอบคุณมากเลยครับ
ไป
ครับ
ทำอะไรต่อร้องเพลงหรือว่าคุยเรื่อง
คุยเรื่องพี่
คุณสัมภาษณ์เขาบ้างคุณสัมภาษณ์
สัมภาษณ์พี่ดิพี่ชอบ
เพราะว่าพี่ว่าแนวทางคุณน่าจะเป็นสายสัมภาษณ์แล้วล่ะ
พี่ชอบพูด
ผมดูพี่เบิ้ลเล่นคอนเสิร์ตกับพี่ก้องตลอด
ชอบตอนไหนบ้างลูก
ชอบตอนที่พี่ร้องเพลงสดๆแล้วก็
แต่งสดๆร้องสดๆขอบคุณ
พวกผมนั่งกันเป็นกลุ่มแล้วก็ดูกันครับว่าเฮ้ยพี่เขาร้องกันสดๆนะเนี่ย
จริง
ใช่พี่
มันมีหลายอย่างมันมีแล้วคือสิ่งที่สร้างในบรรยากาศของคอนเสิร์ตพี่รู้สึกว่าณปัจจุบันเนี่ยสคริปต์สำคัญนะยึดเป็นหัวใจหลัก60แต่สิ่งที่มันได้กว่าคนอื่นคือหนึ่งพอเรามีความเป็นไวรัลและมีชื่อที่ถูกจดจำแล้วอ่ะมันเรากำลังจะสร้างอะไรให้คนดูนอกจากคำว่าร้องเพลงจบเรากำลังจะสร้างมาตรฐานของความคำว่าศิลปินเราเรียกตัวเองไม่ได้ คนอื่นเป็นคนเรียกเราอยู่แล้วเราก็เลยบอกว่าโอเคถ้างานนี้บางทีเขาเอาผลไม้อย่างนี้มาให้แบบเจอไก่สดย่างจระเข้อย่างเงี้ย แล้วพวกผมก็แต่งเป็นเพลงเลยลงไปก่อนเราเลยแบบขอขอบคุณย่างปิ้งไก่ในวันนี้ ร้านบุญมีไก่ย่างแถวสุพรรณ
โอ้ยผมดู
อะไรอย่างเงี้ยขอบคุณนะที่ยังมีใจให้กันปิ้งไก่ของคุณนั้นโคตรเหม็นเลยเนี่ยคือเล่นเขาก็หัวเราะเขาไป
สมมตินะคำว่าวอลแวร์ร้องเป็นเพลงเริ่ม
วอลแวร์นั่นคืออะไรหลายคนสงสัยผมจะอธิบายให้ดู วูดดี้ทำลงโซเชียลคุณอย่าเลี้ยวคุณต้องมารู้ วูดดี้เขาทำให้ดูวอลแวร์ที่รู้คือการขับรถร้องเพลง
มิสเตอร์
บอสบอสบอส
ใส่สบายดีไซน์ไปในพื้นที่ที่อันตรายตกใจพี่โมดิฟายแล้วคนสวยเธออยู่ที่ใด
ใส่สบายดีไซน์
ไปในพื้นที่ที่อันตรายใจพี่โมดิฟายแล้วคนสวยเธออยู่ที่ใด ที่ดูอันตรายเรามากับเพื่อนหรือมากับใคร ที่นี่อยู่กับใครอยู่ยังไงหรือเป็นยังไง มาก็มา
ยังสายจะทำแบบนี้คงทนไม่ไหวถ้าหากไม่ยังไม่ตายรีบมาให้ไวตะแนวตะแนว
ไปทอง
รถโมดิฟาย
ว่าจะติดต้องตายเธอคงไม่เข้าใจ จากใจพี่พูดไม่เก่งเท่าไรรถพี่ไม่เท่าไร รถพี่ไม่ได้แรงรถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่แค่มอเตอร์ไซค์รอพี่ก็ลงมาใหม่ รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่มันไม่เท่าไรพี่เองก็ไม่เข้าใจ เธอสวยทำเอาผมงงถ้าจะไม่ให้หลงนะก็คงไม่ใช่อยากชวนนะไปเที่ยวบางกงนะมีพ่อแม่ผมไม่ได้นั้นไปไหว้พี่ผมแต่ก็ชอบตลกถ้าต้องการเงินสดก็เดินไปบอกได้เจอเธอแล้วแรงจะหมดผมโดนเธอตก
สบตาไม่ได้ครับบ้านผมมันเป็นจังสีครับรถดีๆกับไผกับมาได้ นอนรถผมมาแห้งมันไม่สีกระแกงไปก็ตากับย่ายตาผมก็ขี่ขึ้นเก่ามาพวกห้องเมาห้องมาไปบ่ได้ตายายก็เลยบอกว่าตายายก็เลยบอกว่าเอาไปปีไหนสิรถให้ไหม
ใช่ครับพี่เขาเก่ง
เขาเก่งจริงพี่ยังบอกว่าที่สุดแล้วงานพิธีกรพี่นึกว่าพี่เก่งแล้วนะโอ้พี่เจอเบิ้ลปทุมราชพี่คือแบบ มันเก่งอันดับหนึ่งของประเทศอะงานแบบ เยอะชิบหายเลยอะพิธีกรเนี่ยคนจ้างเอารายการทีวีเนี่ย10 รายการแล้วเบิ้ลปทุมราชพิธีกรเนี่ย
พี่พอ
ที่สุดเลย
ไม่มีคนห้าม
ผมเดินสะดวกเถอะ
สวัสดีครับคุณผู้หญิงกลับยังไงหรือใครไปส่ง
หากไม่มีใครบ้านอยู่ไหนผมคนนี้อาสาไปส่ง
จะมองตรงไหนดูยังไงเธอก็สวยน่ารัก
หนุ่มบางประกงไม่ได้แกล้งชมพูดตรงๆคุณสวยจริงๆ
โอเคไหมครับคุณผู้หญิงหิวไหมครับเดี๋ยวพาไปกิน
ผมมีรถมากับผมบนถนนเดี๋ยวพาไปซิ่ง
ตอนเธอยิ้มทำผมเขินอาการแบบนี้ผมยังไม่ชิน
โอ้คุณผู้หญิงผมพูดจริงๆเวลาคุณยิ้มผมตายตรงนั้นผมตายตรงนั้นแม้เธอจะเอากี่ล้านให้ดาวคืนนี้มาเป็นพยานเธอทำให้ใจหวั่นไหวมาจากที่ใดหรือนางสวรรค์สิ่งใดที่เธอต้องการถ้าเธอต้องการจะหาไวๆรับปากกับผมได้ไหมว่าถึงเวลาแล้วเธอจะไป
กับ
go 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 ไม่ไปกัน no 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 พี่ผมเป็นจิโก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 เขาชอบโมโหโมโหโมโหแล้วไหล
สวัสดีครับคุณผู้หญิงกลับยังไงหรือใครไปส่ง
หากไม่มีใครบ้านอยู่ไหนผมคนนี้อาสาไปส่ง
จะมองตรงไหนดูยังไงเธอก็สวยน่ารักไปหมด
หนุ่มบางประกงไม่ได้แกล้งชมพูดตรงๆคุณสวยจริง
ๆเลย
สียงพี่เพราะมากเลย
ถ้าเสียงจมูกดีนะเสียงดีกว่านี้เยอะ
จะเพราะมากกว่านี้
พี่ให้ไปแค่ 10%
เดี๋ยวเราแวะโรงพยาบาลแล้วเราไปดูดจมูก <laughs> ขี้มูกจากจมูก
ขนาดนั้น
จะบอกว่าสองคนที่อยู่รถคันนี้นะครับอันนี้ผมซีเรียสเลยนะครับนี่คืออนาคตของชาติของเรานะครับเป็นอนาคตแล้วก็ปัจจุบันคือทั้งสองคนตั้งใจทำในสิ่งที่ตัวเองสามารถทำได้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนฝากติดตามไปงานเร็วๆนี้มีงานอะไรที่แบบอยากจะบอกทุกคนไหม
ฝากเพลงในช่อง Hype Train Official ครับแบบว่าผมจะปล่อยเพลงใหม่เดือนหน้าก็จะมีเพลงใหม่ครับเดือนนี้ก็จะมีเพลงใหม่ครับในช่อง YouTube Hype Train Official ครับติดตามไปเลย
คุณเบิ้ลปทุมราชครับ
ถ้างานเร็วๆนี้ก็จะเป็นงานแข่งเรือเขมราฐพี่อยากให้ไปเที่ยวมากสนุกมากก็จะมีงานแข่งเรือมีประเภทนี้มีหมอลำซิ่งถ้าเป็นงานเร็วๆนี้นะแต่ถ้าเป็นงานอื่นไม่น่าจะมีใครจัดนะช่วงนี้เพราะว่ามันหน้าฝน
คุณลืมทอล์กโชว์อันดับหนึ่งของประเทศ
เฮ้ย
คุณลืมไปได้ยังไง
งานส่วนตัวนึกว่างานประจำปีขอโทษ งานประเพณี อยากจะบอกว่าตอนนี้ก็ถ้าเป็นหัวใจหลักในการที่เป็นผู้นำด้านของพัฒนาการความคิดแล้วก็เป็นไอดอลของการมีพัฒนาการที่ดีในปัจจุบัน
ใช่
ตัวอย่างเยี่ยงอย่างอะเอาเยี่ยงแต่ไม่เอาอย่างก็ได้แต่รายการถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นแรงบันดาลใจ ก็ต้องขอบคุณรายการเบิ้ล AM ครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึง EP ที่111แล้วนะเพราะว่าเทปนี้จะ on air อีกประมาณปี69ดูดีนะ
จริงๆต้องอีก4 ปี
4 ปี
คุณรู้ใช่ไหมนี่อีก4 ปีเรา on air
ผมก็โตแล้วลูก
ดารามาเต็มมากเลยเราอัดเทปล่วงหน้า4 ปี
จบปริญญาตรีพอดีลูกเพลงใหม่ด้วยเพิ่งปล่อย
อ่ะว่ามา
2 เพลงไอ้กินดองน้องล่ามงัวแล้วก็สาวสองสาวสองนี่ผมแต่งมาเพื่อ LGBT โดยตรงครับเป็นแนวหมอลำ modern ผสมมันจะร้องว่าถึงคำนำหน้าเป็นนายถึงคำนำหน้าเป็นนายแต่เธอสวยใสมีออร่าเขียนคิ้วเขียนตาหุ่นก็เหมือนนางงามผู้ชายหลายคนเฝ้าจับจองหญิงในสยามแต่พี่ไม่คล้อยตามรักนวลน้องสาวสองของอาย
โอ้
อันนี้ดีมาก
ฝากแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แล้วเข้าไปดู
ครับผมแล้วก็ติดตามโซเชียลด้วยนะครับไฮไฟตอนนี้เพิ่งเปิดได้2 วัน
โอ้ไฮไฟเคยเล่นเปล่ามันกลับมาแล้วเหรอ เก่ามากเบิ้ลนี่ยังเป็นวุ้นอยู่เลยล่ะไฮไฟเนี่ยวันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับดีพ่อยังครับดีพ่อ
ขอโทษครับ
ทำไมต้องทำเล็บดำเพราะอะไร
อ๋อใจดำ
เห็นทุกคน
ชิบหายแล้วใจกูแสดงว่าใจกูเหลืองเล็บกูเหลืองบ้างตอนนี้
ไม่ใช่ครับ
กินเหล้าเยอะ
มือผมมันไม่ค่อยสวยครับผมก็เลยคิดว่าอยากจะทาเล็บเนี่ยมือมันชอบ
วันนี้ต้องขอบคุณ Deepal Thailand ด้วยนะครับ ที่มอบรถ Deepal S07L รถ EV 100% ที่ Woody ได้มาวอลแวร์ในวันนี้นะครับสำหรับคนที่สนใจ Deepal S07L นะครับไปทดลองขับกันได้เลยที่โชว์รูม Deepal ใกล้คุณนะครับพูดเลยว่าคันนี้นั่งสบายสบายไหม
สบายมาก
ตามนั้นครับครั้งหน้าเจอกันใหม่อย่าลืมเม้นต์มาด้วยนะว่าอยากให้วู้ดดี้ไปวอลแวร์กับใครเดี๋ยวจะจัดให้ทุกคนอย่างแน่นอนวันนี้ขอบคุณเบิ้ลขอบคุณไปฝากติดตามทุกคนนะครับตามเพจต่างๆของพวกเขาด้วยนะครับ
ขอบคุณครับฝากติดตามช่อง YouTube คันนี้เยอะๆเลยนะครับแชร์เยอะๆนะครับฝากเพลงผมด้วยครับ
บายแต่คุณลองประเมินความพอใจสิครับหลังจากที่ขึ้นคันนี้คุณลองคอมเมนต์หน่อยสิครับ
ดีใจมากครับได้มาเจอพี่วู้ดดี้ พ่อแม่ผมชอบดูพี่วู้ดดี้ ผมก็ชอบ
พี่ก็ดีใจที่คุณชอบและแม่ก็ชอบขอบคุณฝากสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับขอบคุณนะครับคุณเบิ้ลไหนลองรีวิวรายการนี้สิ
ได้ขับรถร้องเพลงบรรเลงรัก เป็นประจักษ์ให้ชาวไทย จะได้เห็น
ถึง
คนทั้งโลก ฟังเพลงแล้วจะใจเย็น
ตั้ง
จะได้เห็นมุมมองของหลายคน การขับรถร้องเพลงไปด้วยนั้น อันตรายระยะสั้นมันเห็นผล แต่รถคันนี้มันนิ่งและถึกทน และทุกคนยังร้องเพลง บรรเลงใจ
ว้าว